ว่าพี่อะจบนิเทศศาสตร์ ซึ่งก็ไม่มีความรู้เรื่องรถไม่มีอะไรเลยรถก็ขับไม่เป็น
คนละเรื่องกันเลยครับ
ซึ่งคิดดู ลูกหมากบน ลูกหมากล่าง ลูกหมากแร็ก มันคืออะไร
จุกจิก
หน้าตายังไง ค่ะก่อนที่จะมาเปิดอูก็ ทำงานอยู่กรุงเทพทำงานช่องโทรทัศน์ ตอนนั้น26แล้วก็แต่งงาน
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ไปอยู่กับผีเบิ้ลที่เมืองสุราษฎร์
ครับ
ผีเบิ้ลก็เป็นช่างค่ะซ่อมรถเนี่ยอยู่อูสุพอร์ตอูใหญ่ในสุราษฎร์อะค่ะ
เออ
ก็ทำอยู่หลายปีตอนนั้นคือไปดูมาหลายทีมากแต่ไม่ถูกใจ ก็มาจบสุดท้ายตรงนี้ก็ถูกใจ59นั่นก็คือไอ้ร้านเซ็ตแล้วก็ลงเครื่องมือลงห้องเตรียมอะไร ค่ะแล้วก็ทำพวกเนี่ยค่ะเก็บรายละเอียดแต่มาเปิดจริงๆก็เปิดวันที่6 มกราคม 60แต่ว่าพี่อะจบนิเทศศาสตร์ซึ่งก็ไม่มีความรู้เรื่องรถไม่มีอะไรเลยรถก็ขับไม่เป็น
คนละเรื่องกันเลยครับ
ซึ่งคิดดูพอว่าพี่เบิ้ลส่งไอ้สั่งอะไรมาช่วงแรกมาสต็อกก็คือเราต้องทำบัญชีทำสต็อกอะไรพอเปิดดูลูกหมากบนลูกหมากล่างลูกหมากแร็ก มันคืออะไร
จุกจิก
หน้าตายังไง
เออจุกจิก
แต่เราก็น่าต้องทำว่าตัวนี้มาเท่าไรเท่าไรเท่าไรทำไปก็เครียดไปตอนนั้นลูกอ่อนก็ฟากยาไว้ฟากยาเลี้ยงผีพิบอดพอตอนแรกแรกเปิดอ่ะเราก็ไม่ได้คนในพื้นที่ตรงนี้เราอยู่อีกในอำเภอพระแสงนี่แหละแต่ไม่ใช่ณจุดนี้ก็คือเมื่อเราเปิดแรกๆอ่ะลูกค้ามันก็ยังน้อยวัน3 คัน 4 คันพี่เบิ้ลก็ยังทำไว้อะไรที่ว่าทำไม่ได้ก็เรียกพี่มาช่วยดึงช่วยจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ปวดหัวแล้วนะทำชับ
เออชำนาญเลยครับวันนี้เป๊ะเลยนะนี่
สต็อกก็คือ อะไรทุกชิ้นในห้องคือจำได้หมดอย่าให้สูญอย่าให้ขาดจำได้มาวันนี้ก็คือชำนาญพูดได้ว่าชับ สั่งอะไรเองสต็อกอะไรเองสั่งน้ำมันเอง คือจัดเตรียมเองหมด